เรามาได้เหล็กชั้นสองให้อยู่
เสียงซับขึ้นวะ
พร้อมยา
เดี๋ยวเลย
มาได้เหล็กเต็มเลย
ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยเอาตึ้งชั้นหนึ่งมา
ไม่เห็นวะ
อะไร
อ้าวไอ้ฝั่ง
ซ้ายใกล้มึงเนี่ยปื้มมันแฟดเข้า
ออปชั่นมาวะ ใช่ไหมชั้นหนึ่งช่วยหน่อย
เออ
หนึ่ง
ว้าวในห้อง
ใช่ไหมกระสุนหมดกระสุนหมดแป๊บนึง
ในห้องนะ
กระสุนหมดวะ
ขวาขวาขวามึง
เดี๋ยวผมมีแฟลชรอแป๊บนึง
ขวาแล้ว
เฮ้ยน้ำมันมาจากไหนวะแบบอ้อม
ของฝั่งกูก็มีไอ้เหี้ย
เออกูมันเยอะมากกูไม่สามารถแจ้งได้อ่ะ กูได้ยินเสียงเท้าแบบว่าบุบบับบุบบับอ่ะ
มันดันไม่ได้มันดันไม่ได้อย่าไปยุ่งเลยมันตียาก
มันติดกันเองเหมือนกันอ่ะตอนเนี้ยผมว่านะ
หน้าพี่เดิน
เดินเหรอ
ก็ไหนก็ไหนก็ไหน
ขึ้นอยู่
โดนแจม
เนี่ยหาไม่เจอสัตว์
บ้านแจมไอ้พี่
แล้วอันนี้หมดไปแล้วตีหนึ่ง
ใช่เหรอมันอยู่มาร์คตึกหนึ่งเหรอ
นี่เติมเลยทีนี้
ต่อแป๊บ
อยู่ห้องน้ำเลย
เทียบปืนมันกระโหลกไว้ค่ะ
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยเย็ดเป็ดเรียกพ่อดิลูกเจเยอร์
พี่ปาพี่ยิงหัวมันเลยเหรอ
เออ
อีกตัวมันก็ตายแล้วมี
ฮะ
โอ้โหปืนมันเล่นแรงไงเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวอีกตัวหนึ่ง
ใช่อยู่ใช่อยู่
สวย
มีคนโขบเขาเอาดูกระดังอีกหนึ่งกระดังสาม
หมดหมดหมดกระดังอีกหนึ่งคืออะไรกระดังอีกหนึ่งคืออะไร
อีกหนึ่งคนไงอีกกระดังอีกหนึ่งคน
เอ็นนะไม่มีของช่วยเลย
ป่วยกูไม่มีเกาะไอ้เหี้ยไม่งยิงกูสอง
ชั้นสองวะชั้นสอง
ชั้นหนึ่งตึกผมเจ็บมากไอ้เหี้ย
ตัวนี้ตรงชั้นหน่อยตัวนึง
ยังอยู่ในห้องอยู่ปะ
มันอยู่ห้องซ้ายสุดล่าสุดอ่ะ น่าขึ้นไปชุบละ
ปลาอยู่ในห้องครับอยู่ในห้อง
Mission complete.
อยู่หลังบ้านนี้ตัวหนึ่งกู
บ้านไหนบ้านไหน
มาสี่มาสี่
โอเคโอเค บ้านเราไม่มีแล้วเนาะ
กูไปไหนวะ
เดี๋ยวค่อยมาก็ได้นะ
มันแฟด
กูดูให้
โอ้โหโดนเม็ดเดียว
น็อกอะไร
น็อกสองน็อกสองเฮ้ยบนราคาอีกแล้วบนราคาฝั่งตรงข้าม
ราคากูเหรอราคากูเหรอราคากูเหรอ โอ้โหเจ็บมาก
อ๋อ
เฮียหลังมาอย่าอยู่ข้างๆกูหลังอ่ะ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เห็ดแม่น็อกกันเยอะเชียร์
แล้วนะมันมาชนแล้วนะ
อยู่บนหัว
กูอยู่ตรงนี้
อยู่บนหัวครับ
โอ้ยปัญญาอ่อนเหี้ย
โอ้ยฉี่ ให้มันจบที่รุ่นเราไป ไหวเหรอดูชื่อด้วย
มาถึงมันนะ
มึงอะไหวเหรอมึงอะ
หวยหาน็อกที่ไหน
ถนนถนน ถนนตรงเลย ใช่
ลูจูดิโอด็อก ถัดไปสอง
โคตรกล้า
ไม่แล้วสรุปคือมันก็ไม่ขับหนีเว้ย
ตอนแรกมันวนเว้ยสักพักมันอยู่มันก็ไม่วน
มันฆ่าจริงวะ
ใจเย็นๆ
กล้ามากเก่งมากไอ้
เฮ้ยมาอีกมาอีกรถถนนมาอีกดักหน่อย
ขับไปตันให้เลย เฮ้ยกูเลยเฮีย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยรถบิน
เฮ้ย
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 อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงไหนวะ
เฮ้ยแม่รถบินไปตรงนี้เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ปรากฏการณ์หลวงปู่เข็มเหรอวะ
แม่ฝ่ามือดูไร
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ยังไงก็โปไอ้เหี้ย มันเห็นได้ไงผมถามจริง
น็อกน็อกน็อก
ต้องอยู่มาคิว
แล้ว
เฮ้ย
รอแป๊บ
น็อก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 
ไปพี่ไป
มันเห็นผมได้ไงผมเดินมานะเว้ยแบบพีคมันยิงหัวเลย กูเดี๋ยวเชื่อแม่งว่าสัตว์รู้ได้ไงผมว่าไม่มีทางรู้ได้ ดู500เลยที่ไม่โปรแม่งไดมอนด์ เอามาเลยเหรอ คนไทยที่กูเราเขาโปรอีกเลยเชื่อ
ซ้าย หัวแตก
กระบะหัวแตก
ถูกไหม
ติดกลับมาหาเราแบบ100%
เออเดี๋ยวพี่มามาร์คสามเนี่ย
กินว่ากันกินหวานอ่ะ ไอ้ก่อนจะกินไหมเนี่ย
ไม่มีหลุมนี่หว่า ไปได้ แล้วยี่กูทำควยเลยไอ้สัตว์
ไอ้กูมันกิน
เหี้ย
ก็ขอน้ำอีกเพื่อน
กูไม่ให้ไอ้สัตว์ยิงกูทำเหี้ยกันไม่รู้ กูพันไม่เสร็จสักที
ขอน้ำขอน้ำขอน้ำหน่อย
ไม่มีอะไรหมดแล้ว
งกทำเหี้ยอะไรวะของ
อ่ะแล้วมึงจะงกไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แหมวันนั้นตีดึกแล้วที่ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วมึงยิงกูทำไมอ่ะกูถามมึงยิงกูทำไม
กูมันกดยิง
อ่ะงั้นมึงขอยาน้ำที่กูแดกแค่นั้น
เราต้องมาทะเลาะกันไว้พี่
ขอน้ำหน่อย
เราอย่าทะเลาะกันเราอย่าทะเลาะกัน คือไว้
เย็ดแม่ไม่น่าให้ของแม่งแดกเลยเหี้ยนี่
คือเป็นแชมป์เลยอย่าทะเลาะกันพี่
เย็ดแม่ได้ของไปแล้วปากดีด้วยเฮ้ยรถหลัง จ่ารถมา
ดูเลย
เฮ้ย เฮ้ยจะยิงขวาพ่อไงเอา ยังไม่เป็นขวดไว้เจน
ไปหาคุณทำพี่อะไรวะ
โอ้ยเย็ดแม่อคติ
โอ้อคติพ่อไอ้ต้นหน้าเลยตัดอคติ
อุ้ยเย็ดแม่เทเอาเถอะเอาเถอะกันนั้นไอ้เหี้ยจ่ามันก็เห็นแล้วเว้ยไอ้เหี้ยกันนั้น เย็ดแม่อย่างงี้ก็ไม่รอดแค่นั้นน่ะพูดเลย
เฮ้ยไม่เอาได้อยู่
ไอ้เหี้ยไม่รอดบอกเลยไม่รอด ดูรู้เลยนะไอ้สัตว์อคติกูนะอย่างงี้